มื้อนี้นายามาตลาดงัวครับ เบิ่งสภาพรถที่สีแลนนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ รถกำลังตาสีออกครับ เหนียวหลายครับ <laughs> ไปแล้ว สิถอยมันตรงมันบ่ตรงให้ เอา มันไปได้ เจ๊ของมัน ออกยากเลยครับมื้อนี้ เบิ่งแต่ละคันนะครับ ไปเลย ลบรถแล้วลบรถแล้ว
แข็งแท้ว่ารถ
มึงไปหอดใส่มันบ่